นายจ้างลูกจ้างม.33 พื้นที่ 10 จังหวัด เงินเข้า 4 สิงหาคม 2564 ครับก็กลับมาพบกับ Channel Freedom Life ของเราเหมือนเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เนาะผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูข้อมูลในส่วนของนายจ้างและก็ลูกจ้างม.33 ในพื้นที่ 10 จังหวัด 9 กิจการนะครับในส่วนตรงนี้นะครับข่าวประชาสัมพันธ์ของสำนักงานประกันสังคมนะครับเขาได้ลงข่าวเมื่อวันที่ 31 กรกฎาคม 2564 นะฮะตรงนี้นะครับเมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม 2564 เนี่ยนายสุชาติชมกลิ่นนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเนี่ยเขาได้เปิดเผยถึงความคืบหน้ากรณีการจ่ายเงินเยียวยาของกลุ่มแรงงานแล้วก็ผู้ประกอบการตามมาตรการบรรเทาผลกระทบของโรคโควิด -19 ที่อยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและก็เข้มงวดนะครับก็คือ 10 จังหวัดได้แก่กรุงเทพมหานครนครปฐมนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการสมุทรสาครนราธิวาสปัตตานียะลาแล้วก็สงขลานะครับใน 9 ประเภทกิจการนะครับก็จะมีกิจการก่อสร้างกิจการที่พักโรงแรมบริการด้านอาหาร กิจกรรมศิลปะความบันเทิงและก็นันทนาการกิจกรรมบริการด้านอื่นๆสาขาการขนส่งแล้วก็สถานที่เก็บสินค้าสาขาขายส่งแล้วก็ขายปลีกการซ่อมยานยนต์สาขากิจกรรมบริหารแล้วก็สนับสนุนนะฮะแล้วก็สาขากิจกรรมวิชาชีพวิทยาศาสตร์แล้วก็กิจกรรมทางวิชาการสาขาข้อมูลข่าวสารแล้วก็การสื่อสารนะฮะท่านนายกรัฐมนตรีนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยเขาได้มีความห่วงใยเนี่ยถึงพี่น้องผู้ใช้แรงงานรวมถึงผู้ประกอบการนะครับที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการควบคุมโรคโควิด -19 ตรงนี้นะครับเขาจึงสั่งการให้กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะฮะเร่งรัดขยับเวลาการจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้ประกันตนเนี่ยไม่เกินวันที่ 6 สิงหาคม 2564 นะครับโดยเขาจะเริ่มทยอยจ่ายเงินเนี่ยตั้งแต่วันที่ 4 สิงหาคมนี้นะฮะที่ต้องทำเช่นนี้ก็เพราะว่าระบบโอนเงินผ่านพร้อมเพย์เนี่ยเขาจะสามารถดำเนินการได้นะครับก็ได้แค่วันละ 1 ล้านบัญชีเท่านั้นเนาะโดยผู้ประกันตนที่มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาเนี่ยจำนวน 2.87 ล้านคนนะครับเขาจะใช้เวลาถึง 3 วันจึงจะสามารถโอนได้ครบภายในกำหนดวันที่ 6 สิงหาคม 2564 นี้นะครับตามเจตนารมณ์ของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็เขาจะทยอยโอนครั้งต่อไปให้กับนายจ้างแล้วก็ผู้ประกันตนมาตรา 33 นะครับทุกๆวันศุกร์จนถึงวันที่ 29 ตุลาคม 2564 นะครับครับก็ด้านนางสาวลัดดาแซ่หลีนะครับรองโฆษกสำนักงานประกันสังคมนะครับเขาได้กล่าวว่าวิธีการจ่ายเงินเยียวยาสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 นะครับที่ได้รับเงินเยียวยาจากรัฐบาลเนี่ยคนละ 2,500 บาทนะครับเขาจะโอนเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้นนะครับแล้วก็ ส่วนนายจ้างที่ได้รับเงินเยียวยาจากรัฐบาลตามจำนวนลูกจ้างหัวละ 3,000 บาทสูงสุดเนี่ยไม่เกิน 200 คนโดยนายจ้างบุคคลธรรมดานะฮะเขาจะโอนเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์เลขบัตรประจำตัวเช่นเดียวกันเนาะแล้วก็นายจ้างที่สถานะเป็นนิติบุคคลนะครับเขาจะโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารตามที่ได้แจ้งไว้กับสำนักงานประกันสังคมนะครับแล้วก็รองโฆษกสำนักงานประกันสังคมเขาได้กล่าวตอนท้ายอีกทีนะครับว่าสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 แล้วก็นายจ้างที่อยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดแล้วก็เข้มงวดอีก3จังหวัดที่เหลือนะฮะก็ได้แก่ฉะเชิงเทราชลบุรีแล้วก็พระนครศรีอยุธยานะฮะสำนักงานประกันสังคมนะครับเขาจะประชาสัมพันธ์วันที่จ่ายเงินให้ทราบภายหลังนะฮะส่วนใครนะครับมีคำถามเพิ่มเติมนะครับก็สามารถสอบถามข้อมูลได้จากสายด่วน1506 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับ 10 จังหวัดนะครับที่ภายในวันที่ 6 สิงหาคม 2564 เนี่ยเพื่อนๆนะครับจะได้รับเงินเยียวยาตรงนี้แน่นอนเนาะก็อันนี้ก็จะเป็นข่าวประชาสัมพันธ์จาก สำนักงานประกันสังคมนะครับเขาได้ออกมาให้ข้อมูลไว้นะครับเนาะก็ฝากไว้ด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับใครนะครับถ้ามีคำถามเกี่ยวกับคลิปนี้นะฮะก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยผมก็จะพยายามหาข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะครับมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปละครับ